ณเดชน์ คูกิมิยะเผยเรือนหอรอก่อนรับมีคุยขอไอเดียจากยาย่า ช่วงป๊อปโชว์วันนี้พบนักร้องนักแสดงพิธีกรมากความสามารถซาร่าโฮเลอร์กับซิงเกิลใหม่ล่าสุด Tigers ติดตามรายละเอียดทั้งหมดนี้ได้ใน Pop News Daily
วีฟิตน้ำนมข้าวกล้องงอก 7 ชนิด ดื่มทุกวันดีทุกวัน
สวัสดีค่ะ เช้านี้ Pop News Daily มาแล้วนะคะ อยู่กับ Aim Satida แล้วก็ต้องเตือนคุณผู้ชมไว้เลยว่าเช้านี้รถติดแบบ 100% ใครที่ยังไม่ได้ออกจากบ้านคือไม่ต้องไปละ อยู่ดูรายการ Pop News ของเรานะคะ เพราะว่าช่วงหน้าค่ะจะได้พบกับพี่สาวคนเก่งของเอม ซึ่งพี่ซาร่าไม่ได้มาคนเดียวนะคะ เขามากับคู่หูดูโอดูใจด้วยวันนี้นะคะ กับคุณแอชจอร์แดนเจอกันแน่นอนในช่วงที่ 2 ค่ะ ตอนนี้เรามาอัปเดตข่าวบันเทิงกันก่อนดีกว่านะคะ เรื่องราวของคุณณเดชน์ คูกิมิยะ เห็นว่าล่าสุดบอกแฟนคลับเลยว่าอะเรือนหอก็มีคิดไว้บ้าง แต่ก็ยังให้ทุกคนยังเอาไว้ก่อน หลายคนรอว่าเอ๊ะเมื่อไหร่เขาจะมีข่าวดีกันสำหรับณเดชน์กับยาย่านะ ซึ่งก่อนหน้านี้มีภาพออกมา ถ้าหลายคนจำได้ก็คือทั้งสองครอบครัวเนี่ยเขาเจอหน้ากัน นี่ดูภาพนี้คือแบบพร้อมหน้าพร้อมตา เหมือนเป็นการสู่ขอระหว่างผู้ใหญ่หรือเปล่า แต่เรื่องราวนี้ค่ะก็ถูกปัดตกไป เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยออกมาเปิดเผยแล้วว่าเป็นการนัดกินข้าววันธรรมดาเท่านั้นเอง ล่าสุดเรามีโอกาสเจอกับคุณณเดชน์ที่งาน Landy Home Flagship Lifestyle Center จึงไม่พลาดที่เข้าไปอัปเดตความหวานกันซะหน่อย เรื่องราวของเรือนหอในอนาคตว่าเอ๊ะมี plan หรือว่าพูดคุยกันไว้ยังไงบ้างณเดชน์บอกเลยว่าตอนนี้มีคุยคุยเอาไว้นะ ส่วนใหญ่เนี่ยต้องถามความเห็นของยาย่าก่อน เพราะว่าฝ่ายหญิงเนี่ยเป็นคนติดบ้าน ต้องเคารพไอเดียของเขานะคะ แล้วก็ต้องหาพิกัดก่อนว่าจะเป็นที่ไหน พร้อมแสดงความยินดีกับยาย่าด้วย เพราะว่าล่าสุดยาย่าเพิ่งไปคว้ารางวัลมาก็คือ Screen International Rising Star Asia Award เลย ซึ่งเป็นเทศกาลหนังระดับโลกในต่างประเทศ ล่าสุดยาย่าเขาก็ไปที่นิวยอร์กมาพร้อมกับทีมงานของเรื่อง Fast Feel Love เนาะหนังของทาง GDH ที่เล่นกับเนี่ยน้องนัทกิจจริตนะคะ ก็คว้ารางวัลมาในฐานะนักแสดงไทยด้วย ลองฟังคุณณเดชน์พูดถึงประเด็นนี้ดูนะคะ
เรือนหอยังครับยังก็เดี๋ยวดูอีกทีว่า area ตรงไหนอะไรยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งแต่จริงๆแล้วเท่าที่ดูเขาเป็นคนง่ายๆเขาแบบเขาขอแค่แบบมี garden มีสวนอะไรเงี้ยเขาก็ happy แล้ว ก็มีนะครับมีแบบดูกันผ่านทาง Pinterest มีดูผ่านทางพวกIG อะไรเงี้ยเราก็ดูบางทีผมก็มีไอเดียของผมด้วยอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายถ้าต้องแบบ สร้างบ้านอยู่ด้วยกันก็คงจะต้องแบบแชร์กันในเรื่องของไอเดีย
เรือนหอแบบไหนครับ
จริงๆสุดท้ายก็แล้วแต่เขาเลยครับผม
อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องอัปเดตกันค่ะ เรื่องของอาการบาดเจ็บหลังจากที่เห็นว่าณเดชน์เขาบ้าพลังออกกำลังกายนะคะ เป็นการฝืนออกกำลังกายอย่างบ้าพลัง หนุ่มแบรี่ก็บอกเลยว่าโอ้ต้องถือเป็นบทเรียนนะ เพราะว่าหลังจากนี้ถ้าเกิดอาการไม่ไหวแล้วเนี่ยอย่าฝืน เพราะอะไรรู้ไหมคุณผู้ชม การรักษาเนี่ยมันยิ่งยาวนานกว่า ก็ถือว่าเป็นบทเรียนบทหนักเลยนะคะ เพราะว่าถ้าทำแบบเดิมเนี่ยก็อาจจะทำให้อนาคตออกกำลังกายไม่ได้อีกค่ะ
แต่ว่าเราอาจจะฝืนตัวเองไปนิดนึงแล้วก็เลยบาดเจ็บขึ้นมาทีนี้รักษาก็ประมาณ อาทิตย์กว่าแล้วก็เพิ่งมาดีขึ้น แต่ถามว่า ใจมันก็เหนื่อยมันก็ฝ่อไปเพราะว่าแบบจากเคยทำได้ไว้สมมติทำเวลาไปได้เท่านี้พอมาบาดเจ็บปุ๊บทุกอย่างก็กลับมาเหมือนเดิมอะไรเงี้ยประมาณนั้นคือด้วยความที่ว่าแบบเรา energy เยอะเราก็แบบ ไม่ค่อยพัก ออกวันต่อวันออกวันต่อวันออกวันต่อวันก็เลยบาดเจ็บขึ้นมา
เองเข้าใจณเดชน์เรื่องนี้มากเพราะว่าตอนนี้คุณผู้ชมเอ็มมีอาการนอนตกหมอนอยู่ วันประมาณ 2-3 วันที่แล้ว แล้วเราก็ไม่หยุดไปซ้อมต่อยมวยทีนี้อาการบาดเจ็บมันก็เลยยิ่งปวดมากขึ้นนะคะก็เลยรู้ตัวเองเลยว่าอายุยิ่งเยอะขึ้น ถ้าเจ็บปุ๊บต้องพักค่ะ นี่ก็เป็นบทเรียนของทั้งพี่ณเดชน์ด้วยแล้วก็เอ็มเองด้วยนะคะ ไปต่อเรื่องราวของหนุ่มเจมส์จิกันบ้างดีกว่า เห็นว่าจะบล็อก IG เพื่อนเหตุผลเพราะอะไรไปฟังกันคืออย่างนี้เขาบอกเลยว่าตอนนี้อยากจะขู่บล็อก IG บอยกับอเล็กมากๆเลย เหตุคลั่งรักเกินเหตุนะคะลงรูปหวานแคปชั่นหวานๆทำให้หลายๆคนก็หมั่นไส้เขาบอกว่าโหไม่ไหวเลยหมั่นไส้ถึงเจมถึงท่านต้องพูดอ่ะคิดดูแล้วกัน ส่วนอีกหนึ่งกรณีค่ะ เรื่องราวของคุณเกรทวรินทร์ที่ไปคอมเมนต์เนาะคุณผู้ชมรูปนี้ที่เป็นต้นเหตุให้ทำให้คุณเกรทติดเทรนด์ Twitter คือเป็นรูปภาพของน้องแก๊ปแล้วก็น้องแคร์นั่นเอง แล้วก็คุณเกรทเขาไปคอมเมนต์ในเชิงแบบเหยียดเพศเงี้ยบอกว่าเรียบร้อยไม่ต้องเบ่ง จนถูกกระแสโจมตีอย่างหนักเลยนะคะ แถมยังมีการขุดภาพในอดีตที่เคยคอมเมนต์ในเชิงเดียวกันด้วยอะไรเงี้ยทีนี้เจอเจมส์ก็ถามเจมส์หน่อยว่าเรื่องนี้ได้คุยกับคุณเกรทบ้างหรือยังแล้วอัปเดตเป็นยังไงบ้าง เจมส์ก็บอกว่าคือเท่าที่รู้ตอนนี้เกรทเครียดนะเขาก็ได้แต่ให้กำลังใจอยู่ห่างๆเท่านั้นค่ะ
คือคนนั้นมันแบบว่าสุดเบอร์นะ คนคนนั้นที่พูดถึงเนี่ยอาจจะเป็นแค่แก๊งของผมนะครับคือคนพวกนั้น อาจจะแบบเกินเรื่องเกินราวครับ จริงๆผมบล็อกไปแล้วเรียบร้อย ก็แบบ ไม่มองเลย เป็นความหมั่นเคี้ยวอ๋อตอนนั้นที่เขาไปโปรโมทให้เฉยๆเอาจริงๆตอนนั้นน่ะไม่ได้คุยกันจริงจังเลยนะครับก็แค่บอกว่าเป็นยังไงบ้างแค่ถามแบบสารทุกข์สุขดิบเฉยๆแค่นั้นเองเลยผมว่าเครียดนะคือด้วยความที่พี่เกเขาเป็นคนแคร์แบบความรู้สึกคนเยอะอะไรเงี้ยครับใช่แต่เขาอาจจะแบบว่าอาจจะแบบ ไม่ได้คิดให้ถี่ถ้วนหรือว่าใดๆอะไรเงี้ยใช่คือผมก็แค่แบบถามสารทุกข์สุขดิบเป็นไงอะไรเงี้ยครับแล้วก็ให้กำลังใจ
ก็ตอนนี้ก็ส่งกำลังใจให้กับคุณเกรซด้วย เชื่อว่าถ้าเรียนรู้บทข้อผิดพลาดในอดีตนะคะ เราก็จะไม่ทำซ้ำเพราะว่าเรื่องของ sexual harassment ยุคนี้มันสำคัญมากจริงๆอ่ะช่วงนี้เดี๋ยวเบรกกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้ามาแน่นอนนี่เอ็มซ้อมท่าเต้นเอาไว้ละ เพลงใหม่พี่ซาร่านะคะไม่ได้มาคนเดียวมากับ เรียกว่าดูโอหรือว่าแฟนหนุ่มก็ได้นะคะ คุณแอชจอร์แดนพบกันช่วงหน้าค่ะ อยู่กันในช่วงที่2นะคะต้องบอกว่าสตูเนี้ยคือคึกคักมาก แล้วเอ็มก็ดีใจมากที่ได้เจอกับพี่สาวของเอ็มคนเก่งไม่ได้เจอกันมานานมากต้อนรับเลยละกัน พี่ซาร่าเนนินโฮเลอร์นะคะ แล้วก็คุณแอชจอร์แด
เย้
น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วู้ฮู้ฮู้ฮู
มัน้เป็นอย่างนี้แหละคุณผู้ชมหน้าตาคนที่มันอิ่มความสุข อิ่มความรักจนมันล้นออกมาจากปาก
อิ่มข้าวเช้าด้วย
แนะนำตัวหน่อยทักทายดีกว่า ไม่เรียกว่าแนะนำตัวเพราะว่าทุกคนรู้จักกันอยู่แล้ว
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ซาร่านะคะ ขออนุญาตแนะนำเป็นคู่กันละกัน วันนี้มาในฐานะดูโอนะครับ one two three สวัสดีค่
ค่ะ
สวัสดีครับ
ะ We are Jungle City
Jungle City.
เย้
Yay.
กองเชียร์ส่งเสียงได้นะคะวันนี้คือพี่ซาร่าทำให้แบบสตูเราแบบคึกคักมาก่เลย
ก็เชียร์ส่งเสียงได้ค่ะ นี ครับ ซึ่งมีอยู่แค่ 3 คนนะในสตูตอนนี้
เป็นยังไงบ้างกับการกลับมาทำเพลง แล้วก็ปล่อยซิงเกิลที่เป็นของตัวเองเลย
ตื่นเต้นนะคะตื่นเต้น
อืม
แต่ว่าก่อนที่จะมาถึงตรงนี้ได้ก็ข้ามกำแพงเยอะเหมือนกัน เพราะว่าเราก็รู้สึกว่าด้วยงานที่เราทำอยู่
อืม
แล้วก็การเป็นพิธีกรหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนเราก็มีงานมาเรื่อยๆ แต่การจะมาทำเพลงอีกครั้งหนึ่งโดยที่เรามีส่วนร่วมในการคิดเราคิดว่ามันค่อนข้างจะยาก
อืม
แล้วมันเป็นเรื่องที่มันต้องมีกระบวนการเยอะ เราคิดว่ามันยากแต่แบบพอได้แอชจอร์แดนเนี่ยมาช่วยในการแบบ
อืม ค่ะ
สอน trick ต่างๆ แล้วก็ด้วยประสบการณ์ของเขามันก็เหมือนมาเข้ากันได้ดีทำให้งานมันเกิดง่ายขึ้น แล้วก็เลยตัดสินใจทำ
ใครเป็นคนริเริ่มไอเดีย So is it you who started the idea of making music? เอ็มถามว่าแบบเป็นใครที่แบบริเริ่มไอเดียว่าเป็นพี่ล่าหรือว่าเป็นคุณแอช
Actually, so Sarah came to my house and saw the studio.
อ่า ฮะ
I always made music, but she saw the studio and she said, like, let's do this.
อื ม
Let's just make it for fun. And then it turned into, we should put this out.
This masterpiece
Yeah.
ก็คือพี่ซาร่าได้เห็นสตูเขาเนาะที่บ้าน
ใช่สตูดิโอ
แล้วก็เลยบอกว่า เฮ้ยทำเถอะ
เขาดูจริงจังไงเขาดูแบบจริงจัง
เออ
ก็เลยลองทำดูแต่จริง
อืม
ๆ ก่อนจะลองทำดูเขาทำให้เห็นก่อนว่ามันทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งคุณแอชก็ทำเพลงอยู่แล้วด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วคอนเซปต์มาได้ยังไงแบบ Jungle Tiger ที่มันเกี่ยวกับแบบป่าแล้วก็เสือใช่ไหมเมื่อกี้เลยแซวเล่นว่าเพลงเขาร้องว่ายังไงนะ
Run away from a tiger in the jungle
ก็คือวิ่งหนีเสือในป่า
ใช่ค่ะ
ก็เลยถามว่าเอาสรุปเสือคือใคร คุณแอชบอกนี่
เสือเสือคือเรา
<laughs> พี่ซาร่าคือเสือ
ใช่
Can you tell us more about the concept of the song, about the jungle and the tiger?
Sure. So the concept comes from a Buddhist parable about a man running from a tiger.
อื
Falls into a well, sees a snake, so he holds onto a root. And between the tiger and the snake, he sees honey dripping, so he just enjoys the honey. And I told Sarah she was my honey at a time when I
ว้าว
<laughs>
felt like I was running between the tiger.
อ๋อ พี่ซาร่าเป็นอะไรนะเป็นน้ำผึ้งของเขาเหรอ
And she turned it into a song.
อ๋อ
Yeah, so.
ตอนเขาเล่าฟังไม่ใช่แบบนี้
อ๋อ
ก็ไม่ใช่ว่าเราเป็นฮันนี่อะไรหรอกแค่มันเป็นเรื่องจากเรื่องจริงที่ดูจากอนิทานธรรมะเรื่องนึงที่เจอทาง YouTube อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็มาเล่าให้ฟังเหมือนสถานการณ์ช่วงนึงแบบมันเป็นแรงบันดาลใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วหลายๆคนช่วงนั้นเราก็แบบทุกข์หลายๆคนมันดาวใช่
อ๋อ อืม มันดาวเนาะโควิดหลายๆอย่าง
แล้วพอก็รู้สึกว่าเฮ้ยเพลงนี้มันเป็นคำสอนพระพุทธศาสนาหรือธรรมะที่น่าสนใจแล้วก็ลองเอามาทำเป็นเพลงเป็นภาษาอังกฤษจริงๆพอเขาอธิบายเป็นภาษาอังกฤษมันดูเพราะด้วยเหมือนกันอะไรเงี้ยก็เลยกลายมาเป็นเพลงนี้
อืมอืม ค่ะ เหมือนกับเป็นเพลงที่ให้แรงบันดาลใจกับทุกๆคนด้วยว่าวันหนึ่งเราอาจจะเจอน้ำผึ้งในป่าเหมือนที่คุณแอชเจอคุณซาร่า
ใช่ <laughs> ก็คือหาความสุขให้เจอแค่นั้นแหละเราจะอยู่ในความทุกข์แบบไหนก็ตามมันมองหาสิ่งเล็กๆในรอบตัวเราแล้วก็
เออ
enjoy กับมันดีกว่าไปจมปักกับความทุกข์อะไรอย่างเงี้ย
อืม แต่รู้สึกว่าฟังเพลงนี้แล้วมันมี energy บางอย่างที่ทำให้แบบลุกขึ้นออกมาเต้นถามคุณแอชต่อนิดนึงแล้วกันว่า the genre of music
Mm.
what's it called is it like
This is called Afrobeat.
Afrobeat เป็นแนวเพลงที่เราไม่ค่อยได้ยินในเมืองไทยเนาะพี่ล่าทำไมถึงตัดสินใจทำ Afrobeat ขึ้นมา
เป็นคนชอบ Afrobeat อยู่แล้ว For me myself I like
อ่า
Yeah.
ไหนไหนลองเต้นแนว
Afrobeat I tell
Afrobeat ให้เราดูหน่อย
Afrobeat มันก็จะเป็นแบบ
มันเป็นยังไงอ่ะ
มันก็จะแบบมันก็คือยกโยกอ่ะมันก็คือแบบ
เออเออ
จะ
Hey.
อะไรที่มันจะดีมันก็คือมีความแอฟริกันมี
Hey.
เออเออ
ความฮิปฮอป R&B ป๊อปด้วย in the same times
Yeah.
แล้วเราเป็นคนชอบเต้นอยู่แล้วก็เลยคิดว่าอยากทำเพลงเต้นแต่การที่จะเอาแบบเนื้อหาคำสอนธรรมะมาทำเพลงเต้นจะเป็นแนวไหน
อืม มันก็แอบยากอยู่เหมือนกันนะ
มันก็เพลงก็เลยจะไม่ได้แรงมากแต่ฟังสบายชิลๆแล้วก็เต้นได้ก็เลยกลายเป็นเพลงนี้
ซึ่งได้น้องฟินใช่ไหมมาดู choreograph ป่ะ
ใช่ ฟินาเร่มา choreograph ใช่
โอ้อยากให้เห็นจริงๆว่าจริงๆ choreograph บ้านเราคนไทยเก่งมากๆเนาะแล้วก็
เก่งมากค่ะน้องฟินนี้ระดับโลก
ใครที่ยังไม่ได้ดู MV ตอนนี้ดูได้ที่ไหนบ้างพี่ล่า
ดูได้ที่ YouTube Jungle City นะคะ search คำว่า
ค่ะ
Tigers ก็ได้มีตัว Z นะคะ Tigers ตัว Z แล้วก็ Jungle City ก็ได้
อืม
แต่ตอนนี้เดี๋ยวนี้คนเขา search Tigers แล้วก็ Sarah ก็มี
อ่าเสือซาร่า
ก็อาจจะเจอได้ <laughs>
แล้วต่อจากนี้คุณแอช what's your goal in the future? Are you planning to stay in Thailand and make some more music หรือว่าแบบ
Plan on staying in Thailand, making more music, traveling with Sarah.
อ่าฮะ อ่าฮะ
I want her to see the West, and I want the West to see her. So my goal as a producer is to bridge the gap between Thai artists and the West world.
โอ้เขาก็บอกว่าเหมือนกับเป้าหมายก็คืออยากจะ
Yeah.
blend in ก็คืออยากให้ฝั่ง West ฝั่งบ้านเขาเนี่ยมารู้จักกับวัฒนธรรมเรา รู้จักกับซาร่ารวมถึงให้คุณซาร่าแล้วก็ศิลปินไทยต่างๆเนี่ยโด่งดังที่นู่นด้วย
เหมือนค่อยๆแชร์วัฒนธรรมกันเลยอ่ะ
งั้นก่อนที่จะไปโชว์ช่วงหน้าต้องถามเรื่องความรักหน่อยได้ไหม
อืม
คือเขาเป็นคนปิดนะคุณผู้ชมนี่คือแบบเหมือนแบบถ้าไม่ final จริงๆอ่ะก็ยังไม่บอกใครความรักตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
จริงๆอ่ะ
มันสุขแค่ไหน
เราไม่ได้ต้องการจะโปรโมทเรื่องความรักเลยเราต้องการโปรโมทเพลง
เออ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 
แล้วคนก็ไปโยงกันว่าเป็นความรักอะไรอย่างเงี้ย
แล้วคุณเป็นอะไรกัน
What we are
Like your status, your status.
What we are Partner ทำงานด้วยกัน
<laughs> จะตอบให้มันเขินทำไม ก็เป็นคนรักกันนั่นแหละที่มาทำงานร่วมกัน
ก็เป็นคนที่ ทำงานร่วมกันมี passion เหมือนกัน ความฝันของเราก็คือตั้งแต่เด็กแล้วที่อยากแบบมีเพลงของเราเอง
อืม อืม
เข้าวงการมาก็เนี่ยอยากที่จะแบบได้มีโอกาสทำเพลงทำเพลงเต้น
อุ๊ยแต่พี่ซาร่านี่คือเป็นเกิร์ลกรุ๊ปที่จีนคือผ่านผลงานมาเยอะมาก
ไป ใช่ไปมาเยอะมากแล้วทำมาหลายอย่างมีหลายอัลบั้มมาก แต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ได้แบบออกความคิดเองทำมีส่วนในการคิดเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม โซโล่ อืม
แล้วเขาก็เหมือนกันเขาก็ passion ของเขาเหมือนกัน One of your passion is also making music ใช่ไหมคะ
วันนี้คุณแอชเตรียมประโยคนึงมาบอกพี่ซาร่าด้วย
อ่า
You prepared one sentence you wanna tell her, right?
Oh, yeah.
เขาจำได้ไหมไม่รู้ว่าเขาเตรียมก่อนเข้ารายการ
Do you remember?
Will you be my girlfriend?
No, ไม่ใช่
โอ้โห
ไม่ใช่
เฮ้ยเดี๋ยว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 คุณผู้ชม
ไม่ใช่
เดี๋ยวเขาขอเป็นแฟนกันในรายการเราเลยเหรอ
ไม่ใช่เธออยู่กับจะน่ารักเกินไปมุ้ยไง เธอไปเรื่องอะไรเนี่ย
ให้โอกาส I give you one more chance.
So will you?
เนอะฮะ
เอาแล้ว
No? Yes? You gotta make a decision.
พี่ซาร่าเขาขอเป็นแฟนอะ ตอบเร็ว
You gonna be my girl?
You
She's my girl. I did it.
You have to say
ได้แล้ว
น่ารักเกินปุยมุ้ย
Moi.
อย่าเปลี่ยนเรื่อง
ก่อน
อย่าเพิ่งเปลี่ยนเรื่อง เขาขอเป็นแฟนเราเป็นแฟนเขาไหม
เฮ้ยเวลาไลฟ์หรือเปล่า
ไม่เป็นไร เราไม่เข้าโฆษณาให้คุณ
ไลฟ์
ตอบเร็ว
<laughs> เวลาไลฟ์ <laughs> เธอเขิน
โอเค โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะปล่อยพี่ซาร่าไปเขินสัก2นาที
ไอตอนนี้
เดี๋ยวกลับมาโชว์พิเศษค่ะ สดๆ ในรายการของเราเลย ช่วงหน้าใน Pop News Daily ค่ะ
Run away from a tiger in the jungle, in the well with a snake and his thunder, holding root in the wall in the jungle, hanging there with my honey. Run away from a tiger in the jungle, in the well with a snake and his thunder, holding root in the wall in the jungle, hanging there with my honey. Oh yeah, yeah, yeah. Oh yeah, yeah, yeah. Oh yeah, yeah, yeah. Hanging there with my honey. Oh yeah, yeah, yeah. Oh yeah, yeah, yeah. Oh yeah, yeah, yeah. Hanging there with my แม้ไกลสักแค่ไหนยาวนานสักเท่าไหรขอเพียงแค่เชื่อใจกาลเวลาของเรา เดินต่อไปไม่ทิ้งฝันจนถึงวันที่เธอรอ Oh,
Time will let us know. That's all we know. Never let go. You gotta keep your all on the spiritual. You gotta keep your mind on the lyrical. You gotta have heart in the difficult. Whoa. Never let go. You gotta figure out which way to go. When they trying to push you, never let them push you though. 'Cause you gotta move on your time, that's all we know.
Run away from a tiger in the jungle. In the well with a snake and his thunder. Honey root in the wall in the jungle. Hanging there with my honey. Run away from a tiger in the jungle. In the well with a snake and his thunder. Honey root in the wall in the jungle. Hanging there with my
honey.
How far can we go?
Go.
How long can we go?
Yo.
How strong is my heart?
It's strong.
Time will let us know.
Time will let us know.
Go and never let go
Hey.
Till you find your way home. Home.
Time will let us know.
Run away.
Hey, hey,
Hanging there with my honey.
Let's go.
Run away. Hanging there with my honey. Oh yeah.
Yeah.
Oh yeah. Oh yeah. Hanging there with my honey.
Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Hanging there with my honey.
ขอบคุณค่ะ เราไม่อยากเข้ามาขัดกันเลย เมื่อกี้เขามาแบบถูกไม่เอาอยู่ตรงกลางไปเลยเป็นยังไงเหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
น่าสบายสบายค่ะ
หายเขินหรือยัง
สบายสบาย
ไม่ได้เขินอะไรหรอกค่ะแค่แบบว่า acting นิดนึง
Acting เมื่อกี้แบบ I love your dance, the way you guys like dance together.
We just made that up today.
We never go the same way เลยค่ะ
ไม่เคยไปทางเดียวกันเลย <laughs> ท่อนแรปเพลงนี้ขอถามคุณแอชหน่อยได้ไหม ว่า
rap part, rap part.
เป็นยังไงบ้าง the rap part for this song?
Oh, you want to hear the rap part?
Yeah, a little bit. Show us a little.
Never let go. You gotta keep your all on the spiritual. You gotta keep your mind on the lyrical. You gotta have heart in the difficult.
Whoa! And you made that up, right? You composed the rap part.
I did.
He can freestyle too.
Yes, ma'am.
Freestyle too.
Sure can. Pop show, chilling with AIM. Got good aim, and we all in the game. She got big fame. She got a big name, and I'm just Ash J.
ขอบคุณค่ะวันนี้ ขอบคุณพี่ล่ามาก ๆ เลย ท้ายสุดนี้ฝากผลงานแล้วก็ฝากเพลงนี้หน่อยไปชมได้ที่ไหนหรือว่า support ยังไงได้บ้าง
ได้ค่ะ ก็ฝากผลงานนะคะ MV ซิงเกิลแรกของพวกเรานะคะ Tigers ค่ะ ทาง YouTube Channel ไปดูกันได้ แล้วก็สามารถไปฟัง Streaming Platform ได้แล้วทาง JOOX Spotify นะคะ แล้วก็ช่องทางอื่นๆด้วยก็ฝากติดตามชมพวกเราด้วย แล้วก็ next single
Next single.
Next single, we're always working on music, but next single, I'm gonna keep it secret, but it's coming soon. Coming soon.
เอ
ฝากด้วยค่ะ Jungle City ค่ะ
อ ค่ะวันนี้ขอบคุณมาก ๆ เลยทั้งคู่เลยนะคะ Thank you very much ขอบคุณที่มาสร้างสีสันให้รายการของเรา
Thank you. Thank you.
เดี๋ยววันนี้เราลาไปด้วยการเต้นไหมพี่ลาไป
โอเค เฮ้ย
วันนี้คุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
เฮ้ย เฮ้ย ต้องทำท่านี้ฮะ
ท่อไหนท่อไหน
Snake and it's on the road in the wall in the jungle, hanging there with my honey. Run away from a tiger in the jungle. In the well with a snake and it's thunder. On the road in the wall in the jungle, hanging there with my honey. Oh yeah, yeah, yeah. Oh yeah, yeah, yeah. Oh yeah, yeah. Hanging there with my honey. Oh yeah, yeah.